คนลาวผิดหวังจากการรอกู้ภัยไทยเข้าไปช่วยเหลือน้ำท่วมภาคเหนือของลาวพี่น้องคะ หนักสุดก็คือหลวงน้ำทา และยังมีอีกหลายแขวงนะคะพี่น้องคะ ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงพี่น้องคะ ล่าสุดค่ะ คนลาวไม่รีรอค่ะ ไม่ง้อชาวไทยอีกต่อไป เพราะว่ายอดบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ผ่านวันแฮดด้านะคะพี่น้องคะ ผ่านแอปนะคะพี่น้องคะ ที่เพิ่นตั้งขึ้นมา ยอดบริจาคผู้ช่วยประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ 1,000 ล้านกีบพี่น้องคะ ณ ตอนนี้จะ 1,100 ล้านนะคะพี่น้องคะ โอ้โห ความหลายนะคะ กีบนะคะพี่น้องคะ 1,000 ล้านกีบ ก็คือประมาณ 1 ຕື້กีบนะคะ สมนะ 100,000 เนาะ 100,000 ทุกคนค่ะ ได้อยู่ประมาณ 100,000 บาทเนาะ ก็ได้อยู่ประมาณกี่ล้านน่ะ สรุปง่ายๆ นะคะพี่น้องคะ ถ้าหากว่า 1,000 บาทเท่ากับ 700,000 เนาะ ก็เท่ากับ 100,000 บาทก็ได้กับ 70 ล้าน แต่ว่า 1 ล้านบาทก็ได้เท่ากับ 700 นะคะ 700 ล้านพี่น้องคะ 700 ล้านรวมประมาณ อันนี้ก็คือ 1,000 ล้านกีบนะคะพี่น้องคะ 1,000 ล้านกีบก็อยู่ประมาณล้านกว่านะคะพี่น้องคะ โอ้โห ภายในวันเดียวเด้อจ้าพี่น้องคะ คนลาวบริจาคเงินช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมมากกว่า 1,000 ล้านกีบ โอ้ หน้าแพรวาพองโตเลย 1,000 ล้านกีบพี่น้องคะ ถ้า 1,000 ล้านบาทนี่ โอ้โห รวยเละนะคะ เรื่องราวจะเป็นแนวใดนะคะ เดี๋ยวเฮามาเว้าในคลิปนี้กันนะคะพี่น้องคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดีเด้อ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ บ่ว่าจะเป็นทางทุกพื้นที่เลย ทั้งน้ำท่วมและน้ำไม่ท่วมนะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องชาวลาวและพี่น้องชาวไทยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้อย่างหนักหน่วงเลยนะคะทุกคน เอาจริงๆ นะคะ ในรอบ 10 ปีหลังเลยก็ว่าได้นะคะ ที่น้ำท่วมหนักหน่วงอีหลี หนักจริงๆ นะทุกคน และยังมีผลที่จะตามมาอีกมากมาย ยังมีผลที่จะตามมาอีกมากมายพี่น้องคะ ยกตัวอย่างคือตอนนี้ฝนตกหนักมาก แล้วเชื่อไหมคะว่าน้ำเนี่ยจะไปท่วมทุกพื้นที่เลยนะ เพราะว่า ฝนตกไม่หยุดเลยนะคะทุกคนค่ะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเฮามาเว้าถึงนะคะ ก็บอกว่ายอดบริจาคนะคะ คนลาวรวยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แค่นี้สบายมากนะทุกคน ดีแล้วครับ คนลาวต้องช่วยกันเอง ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาช่วย สู้ๆ เด้อ อ้ายน้องลาวนะคะ คนไทยบอกว่าขอให้พี่น้องชาวลาวช่วยเหลือกันเอง อย่าได้ไปร้องขอให้คนอื่นช่วย เพราะว่าเราก็ต้องช่วยตัวเองก่อน เห็นภาพแบบนี้แล้วรู้สึกประทับใจกับชาวลาวมากเลยที่ได้ช่วยเหลือกันเองนะคะพี่น้องคะ เพราะว่ายอดบริจาคนะคะ ผู้ประสบภัย 1,000 ล้านกีบ ก็ราวๆ ประมาณล้านกว่าบาทไทยนะคะพี่น้องคะ ภายในวันเดียวนะคะ กะสาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ และก็มียูทูบเบอร์ลาวหลายๆ ช่องก็ช่วยบริจาคเงินนะคะพี่น้องค่ะ หนึ่งในนั้นกะคือคนลาวคนนี้เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ กะเป็นกำลังแฮงใจซอยเหลือนะคะทุกคนค่ะ บ่มากกะน้อย บ่น้อยกะหลายนะคะพี่น้องค่ะ แชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะคะ ตอนที่น้ำท่วมหนักที่ฝั่งไทยครั้งแรก ครั้งที่ต้นๆ กลาง แพรวาก็ได้ช่วยไปแล้วนะทุกคน และก็ตอนนี้ก็ขอช่วยเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจนะคะ แต่ว่าเห็นภาพที่คนลาวเพิ่นให้การสนับสนุนซอยเหลือกันแบบนี้ก็ถือว่าดี แต่สิ่งหนึ่งที่มีคนลาวอยากจะต้องการคือการเข้าถึงอย่างทั่วทันพี่น้องคะ การเข้าถึงอย่างทั่วทันก็ต้องเข้าใจนะคะว่าอยู่ทางลาวเฮานี่ความเกียมพร้อม เพิ่นกะเกียมพร้อมอยู่ในอันดับหนึ่งพี่น้องคะ แต่อาจจะบ่ว่องไว เพราะว่าหนึ่งนะคะ อย่างเช่นเนาะ ที่ไทยเขาจะมีเจ็ตสกีนะคะทุกคน หรือว่าอะไรนะ ที่ขับในทะเลอะพี่น้องคะ นั่นแหละ เฮือแบบนั้นนะคะ เพิ่นก็จะไปเลาะไปอิหยังเด ลาตามน้ำได้เนาะค่ะ คืออย่างเช่นนะคะ ก็จะมีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์พี่น้องคะ หย่อนบันไดลิงลงไปซอยพี่น้องประชาชนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพที่เฮาเห็นแล้วก็ประทับใจ แต่ว่าก็ขอซาบซึ้งในน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องชาวลาวนะคะ ที่เพิ่นให้การสนับสนุนซอยเหลือกันอย่างท่วงทัน และก็ยังมีอีกหลายๆ คนนะคะ ล้มหายพี่น้องคะ อันนี้ก็คือมี กะบ่มีไผอยากให้เกิดนะ มันเป็นเรื่องที่เฮาบ่คาดคิดนะทุกคนนะ จริงๆ สะเทือนใจมากนะคะ เนี่ย แล้วที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่า เนี่ย รอการช่วยเหลือ พี่น้องคนไทยไปคอมเมนต์บอกว่า สู้ๆ เด้อ อ้ายน้องลาว ขอให้พี่น้องชาว สปป. ลาว ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ หนักทั้งไทยและลาว สู้ๆ เด้อพี่น้องชาวลาว มีอะไรก็ช่วยๆ กันไปก่อน ของไทยก็หนักสุดๆ เหมือนกัน ได้แค่ส่งกำลังใจให้นะคะ ข่าวบอกว่าพายุที่เวียดนามไม่หยุดเลยนะทุกคน แล้วก็เข้ามาทางฝั่งไทยจริงพี่น้องคะ เพราะว่าในช่วงนี้นะทุกคน คือยังจะมีมาเรื่อยๆ ตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 14 เราต้องได้รับหนักแน่นอนนะคะพี่น้องคะ ภัยพิบัติในครั้งนี้คือต้องหนักหน่วงแน่นอน หนักในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะทุกคนคะ ขนาดที่เชียงรายนะคะ เจ้านายคนเก่าของแพรวาเนาะ เพิ่นนะคะ ยังท่วมฮอดจะชั้น 2 นะคะ แพรวาเห็นใจมากๆ เลย เพราะว่าตอนที่น้ำท่วมเขื่อนแตกในลาวนะคะพี่น้อง เพิ่นมอบเงินซอยเหลือแพรวานะคะ ตั้ง 20,000 กว่าบาทนะคะพี่น้องคะ แพรวาก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ คุณงามความดีเนาะ ที่คู่ประเทศไทยนะทุกคน แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่คู่กับคู่บ้านคู่เรือนประเทศลาว คู่บ้านคู่เรือนประเทศไทยนะทุกคนค่ะ ซอยบันดาลคุ้มครองนะคะ ปกปักรักษานะคะ ประชาชนนะคะ ที่ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องคะเนาะ คือเอาจริงๆ นะ ภัยธรรมชาตินี่มันโหดร้ายแล้วก็น่ากลัวมากๆ นะคะทุกคนค่ะ แม่น้ำเนี่ยมามหึมาใหญ่หลวงเลย โอ้ เอา ขอบคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะพี่น้องคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากำลัง อันนี้เป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ในการช่วยเหลือครั้งนี้ คนไทยบอก พี่น้องชาวลาวบอกว่าก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่มากๆ เลยนะคะทุกคน เพราะว่าเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างหนักหน่วงนะคะ และสิ่งสำคัญคือคนไทยได้ไปแสดงความคิดเห็นและแสดงความดีใจกับพี่น้องชาวลาวมากๆ เลยนะคะ ที่เห็นการออกมาช่วยเหลืออย่างท่วงทัน เพราะว่าล่าสุดนะคะพี่น้องคะ นายกของไทย ขอโทษค่ะ นายกของลาวเราเนี่ยก็ได้สายตรงมาหานายกของไทย แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์น้ำท่วมเช่นกันนะคะพี่น้องคะ ทั้งไทยและลาวเนี่ยพี่น้องคะ ก็นั่นแหละค่ะ ทอดทิ้งกันไม่ได้จริงๆ พี่น้องคะ โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทย ทอดทิ้งพี่น้องชาวลาวบ่ได้อีหลีนะคะ แพรวาได้ซาบซึ้งมากๆ ในน้ำใจของคนไทยนะคะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะคะ และสิ่งสำคัญวินาทีนี้เวลานี้ก็ซาบซึ้งในน้ำใจของคนลาวนะคะ พี่น้องที่ซอยเหลือก็จะมีดารานักร้องนะคะ พี่น้องคะ ร้านค้าร้านขายนะคะ พ่อค้าแม่ค้าอย่าง มากมายก่ายกองเลย ให้การช่วยเหลือ เร่งทำการช่วยเหลือแพ็คของต่างๆ นานานะคะพี่น้องคะ ทั้งบริจาคอาหารการกิน ทั้งช่วยเหลือด้านเงิน อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่น่ายกย่องมาก เห็นแล้วภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะคะ ในฐานะที่คนลาวนะคะพี่น้องคะ มีเรื่องดีๆ แบบนี้ก็อยากจะนำเสนอ อยากจะเอามาเผยแผ่ให้ชาวโลกได้ฮับฮู้คือกันนะคะ ให้พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง หรือว่าบ้านพี่เมืองน้องเนี่ย เขาได้เห็นในการช่วยเหลือของคนลาวเฮาในเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ รู้สึกประทับใจแฮงพี่น้องคะ แพรวาก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เห็นการช่วยเหลือจากพี่น้องทางฝั่งไทย แล้วก็รู้สึกประทับใจหลาย และพอเฮามาเห็นคนลาวนำกันเอง ซ่อยเหลือคนลาวนำกันเองแบบนี้ ยิ่งเกิดความประทับใจอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะทุกคนค่ะ ในฐานะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจนะคะ ส่งถึงพี่น้องชาวไทย ชาวลาว และก็ทั่วโลกที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วม แล้วก็พายุที่โหดร้ายในครั้งนี้นะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังจ้า สวัสดีค่ะ